ครับนี่บรรยากาศหลังเกมนะหลังจากที่หำหันกันมาตั้งนานนะฮะ <laughs> ก็แต่ละคนดูสภาพฮะหมดเรี่ยวหมดแรงนี่วิชาวันนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีก็มาเชียร์อย่างเดียวครับมาเชียร์อย่างเดียวเพราะว่า เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทีมนี่อดีตกองหลังนะ ตอนนี้เป็นกองหน้าเลยฮะ ผ้าเย็นเสิร์ฟน้ำแข็ง <laughs> เดี๋ยว ส่วนแมนนี่ก็ แมน ชูดีนะฮะเป็นไงบ้างครับหมดเรี่ยวหมดแรง
หอบครับ
หอบอีกแล้วฮะแมนบอกไว้คำเดียวว่าหอบอย่างเดียวครับ
อะไรมาเปล่า
เป็นไงหวานมาทีหลังครับมาทีหลังเขาเป็นไงบ้าง
วันนี้ดีกับอาทิตย์ที่แล้วขึ้นมาหน่อยนึงครับ
ครับเพราะต้องออกบ่อยๆ
ครับ
โอ้แล้วนั่นพุงหรืออะไรฮะนะ ดูที่ไปยืนใกล้กันดูที่ใครขาวกันฮะ
อันนี้เขา7 เดือนแล้วครับผมเพิ่ง3 เดือน
อ๋อฮะแข่งกันท้องครับผม
ช่องไหนเนี่ยช่องไหนเนี่ยเราเนี่ยฮะ
ฝากบอกทีมงานลาดกระบังนะครับเขา
ช่อง ชมพูกับตาหวาน Channel ครับกดดูได้เลยกดติดตามให้ด้วยครับกำลังพัฒนาช่อง ลุงจ่า
ลาดกระบังก็มีไอ้ดุลคนเดียว
กำลัง ทำอะไรครับลุงจ่า
นี่ไอ้จุ๋ม
ตอนนี้
มึงเห็นว่ากูขายยาเหรอเนี่ย
ดูฮะเดี๋ยวไม่สุภาพครับไม่สุภาพเพราะช่องผมสะอาดครับ สะอาดนะ
โอโม่ครับโอโม่
กินโอโม่ครับโอโม่ครับ สะอาดถ้าไม่หยาบไม่หยาบ
ครับใช้โอโม่
นะฮะเอโอโต้ก็โอ้โหเป็นไงครับวันนี้เกมสัมภาษณ์นิดนึง
ก็สนุกดีครับออกกำลังกาย
สนุกโอ้โหครับผมนี่รู้สึกว่าวันนี้ซัดไปกี่เม็ดแล้ววันเนี้ย
วันนี้น่าจะเตะบอลไปหลายเม็ด
ไม่ใช่พาราเซตามอลครับ อ๋อมาฮะวันนี้มาโอ้โห เป็นไงเพื่อนๆนะฮะโอ้ยวันนี้มีอะไรมาฝากครับผม โอ้โหนี่คือปลาสกยี่ฮะ
ยี่สกครับ
ยี่สกฮะ อ้าวแล้วข้างล่างไปทำอะไรอะครับน่ะ ทำอะไรฮะ
เก็บพริกเก็บพริก
เก็บพริกใส่เบิ้งโอ้โห
อะไร
ที่สวนเราข้างหลัง
วันนี้เขาบอกว่า
ข้างหลังสนามเราก็จะปลูก เอียงเนาะ นะครับ
กูว่าไม่รู้
ปลูก มะละกอปลูก พริกกะเพรา มีมะกอกนะครับหลายอย่างตะไคร้ นะครับเพื่อเวลาเสร็จหลังเกมพวกเราก็จะมา รีแลกซ์กันหลังเกมนะฮะนี่ก็ผักตำลึงเต็มไปหมดตอนนี้ก็เก็บได้เยอะแล้ว
ลุงเอกับลุงจิ้งจอกขาวก็จองเสื้อเขา
วันนี้จิ้งจอกขาวนะฮะก็คือพักผ่อนนะฮะถึงครบ2 เดือนยังครับ เอา
จองไงก็บอก
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะซี่โครงดอก ก็เลยต้องพักยาวนะอันนี้เป็นกองหน้ากองกลางตัวยืนเลยฮะ
กว่าว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไม่ใครเก็บ
ไม่จ่ายไม่มีใครเสิร์ฟ
ไม่ลูกชาติไปเจ้าไป
โอ้นี่เป็นไงฮะวันนี้เรามี
ขยับกับพี่นาฏ
ไอ้แม่มึงเอารถกระบะมา มึงเอาแหนบขึ้นนะ
วันนี้เราเป็น ซีนนะฮะอันนี้ชายาดองเยอะมาโลนึง
น้ำท่วมมั้ยเนี่ย
ก็มีตับด้วยโอ้
ปากเกร็ดน้ำท่วมมั้ยเนี่ย
ซอยจุแล้วก็ตำลึงผัก
สะพานสูง
เอก ก็เก่งกอริลล่า ก้อยไหมก้อย อ๋อนี่มีทั้งก้อยเนื้อกับก้อยปลาเลยฮะ ตัวใหญ่มากตัวนี้ถึงโลไหม ถึงโลไหมฮะถึงโลไหมตัวนี้
ใช่นะเพราะเมื่อก่อนนี่มันคือมันแม่น้ำมาเป็นหน้าวัดอยู่แล้วไง
ตอนนี้มันก็มีเป็นคลอง
เป็นคลองใช่
โอ้ยไข่ทั้งนั้นเลยที่เห็นดำๆนะไม่ใช่อะไรนะ ไข่ฮะ
ต้มปลานี่ก็รู้นะว่าตรงไหนอยู่แล้วไม่เป็นอะไรนะ
โอ้ไข่ทั้งนั้นเลยไข่เต็มท้องผมนึกว่าเป็นขี้มันเป็นไอ้ไส้อะไรมันเนี่ย ไข่ฮะไข่ สุดยอดเลยครับ
ที่ไม่อ่านแล้วที่อ่าน
เดี๋ยวนี้ก่อเตาถ่านครับก่อเตาถ่าน โอ้โห เป็นไงฮะเตาถ่านมา โอ้แน่นอนจริงๆเลย นี่แล้วมันเป็นเตาแซ่บเลยเนี่ยเบิ่งกันดู ป๊าดอีหยังนั่นนี่ยังครับ มันคืออย่างครับอธิบายให้น้องดูนะครับ โอ้ยสุด แดงจริงๆเลย ทุกอย่าง อันนี้มีทั้งก้อยนะครับแต่ตัวนี้ก็คืออะไรเนี่ย โอ้ไข่ปลาฮะไข่ปลายี่สกตัวเบลอเลยนี่หัวอันนี้ต้มยำ แม่เราเสียเนี่ย ทำอะไรครับ
ก้อยปลา เคยกินบ่พี่น้องก้อยปลา
สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ สุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขา เมนูนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ ไม่หนำใจนะตอนนี้เต๋า จะมีซ้ำต่อนะครับ อ้าวเดี๋ยวนี่ถุงมือใหม่ใช่ไหม
ดูทีมมาผมยังอยู่ครับ ลาบหัว
จุ มีลงไฟฮะไม่ใช่ว่าเด็ดนะฮะแต่ว่าก็จะมี ก็ก่อเตาถ่านกันอยู่ เสร็จแล้วแค่คือกระพือไฟแค่นี้ กระพือไฟ มีแล้วถ่านมีไฟแล้วครับ นะ
เวลากินอย่ามาชวนคุย
ครับ
เห็นไหม
แมนเอ้ยแมน วิจารณ์หน่อยแมน
ฮะ
เป็นยังไงฮะ
อร่อยครับผม กินตามมาขนาด
อันนี้สะเดานะขมไม่พอเหรอครับ
ไม่พอครับ
ต้องสะเดานะ
หวานไม่ลมขมไม่ยา
ไม่กำลังปลูก นั่นน่ะ ปลูก
ขมอย่างนี้ก็ต้องสะเดาแล้วล่ะ โอ้เนี่ยสะเดาครับสะเดา ดอก พี่จ๋าจิ้มไป
หมดแล้วครับสะเดาหมดครับ
พอแล้ว ชาเดี๋ยวก่อนชา เดี๋ยวก่อนถามก่อน มีการเพิ่มสะเดาขึ้นมายังไงเนี่ย มันยังไงเนี่ยมันขมไม่พอหรือยังไงดีเขาไม่ให้มา
โอ้ย
ไหนนะ
ไม่ต้น
นี่ไงอ๋อนี่ถ้าขมไม่พอนี่ไง โอเค แล้วก็มีเมนูอีก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ไงใกล้เสร็จแล้วฮะลาบปลาฮะ ลาบปลายี่สกครับ ส่วนที่เป็นหัว ก็เอาไปต้ม วันนี้มันไม่ต้องกลัวฮะพ่อครัวเราเพียบวันนี้ <laughs> เชฟ เดอะสตรีท
เอาอย่างนั้น มักนาวใส่ นี่ใส่
มีปัญหาอะไรเปล่า มีปัญหาอะไรผมเปล่า
แมนเอ้ยหมดหรือยังแมน ไม่เหลือ ไปล้างก่อนล้างก่อน
รสชาติเป็นไง
เอาอัดพริกตำใส่
มันเน่าเป็นไงมันเน่า ใส่อีกอยู่วะ
แก้วหนึ่ง
โอ้โหนี่ไข่ เต็มเต็มฮะเต็มเต็มไข่ลุงจ๋า
น่ากลัวจริง
เล่นไข่แล้ว
ใช่ไข่ด้วยกระโปรง
ไข่ครับไข่
ตก
โอ้โหนี่ฮะต้มยำ ส่วนที่เป็นหัวมันเนี่ยที่เป็น
ไข่ยัง
เราเอาเนื้อไปลาบ ซึ่งเนื้อ ซึ่งลาบเนื้อมันที่ลาบเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้วฮะ
หมดแล้ว
หมาแดกไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ครับขนาดหม้อยังไม่เห็นเลย
นี่จะ
เอาหม้อผมไปไหนเนี่ย
ว่าปลามันตัวเล็กเลย
หมาแม่ง
ยอดเลย อร่อยมากครับแมนต้องชิมที่แมนชิมที่แมน เดี๋ยวให้
อร่อยครับอร่อยครับ อร่อยมากครับ
เดี๋ยวปุ๊บ
ให้เนี่ย
เป็นไงบ้าง คือมันยังไงมันเป็นนิ้วบวมหรือยังไงฮะ
ครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ พอแล้วครับผม
ไม่แมนยังไม่กลับใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่อย่าลงวันนี้นะ หนีงานมาแล้วพี่
เมนูเพียบนะฮะ หวานเลยวันนี้หวานทำอะไรหวาน
บอกว่า
ทำไมอ่ะ
ด้วย